เรื่องเล่าจากหลวงพ่อจรัญ กรรมของคนจีนที่ฆ่าตัวตาย เมื่อตายไปแล้วสภาพวิญญาณต้องไปกินอาหารตามกองขยะที่เขาเอาไปทิ้ง เพราะไม่มีใครอุทิศบุญไปให้ แต่ถึงแม้ญาติจะทำบุญใส่บาตรไปให้ ทำทานใดๆไปให้ก็ตาม ก็ไม่สามารถรับบุญได้ นอกจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพียงอย่างเดียวในพระไตรปิฎกนั้นระบุกรรมของผู้ที่ฆ่าตัวตาย ถือเป็นกรรมที่หนักอย่างยิ่ง ต้องลงไปสู่นรกที่เรียกกันว่าโลกันตะนรก หวังว่าเรื่องที่เรานำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอให้ทุกท่านได้ลองฟัง ลองพิจารณาดู จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่ที่บุญและกรรมที่ได้ทำกันมา เหตุการณ์นี้หลวงพ่อจรัญ ทีตะธัมโม ได้เล่าเอาไว้เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ครั้งเมื่อที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดพรหมบุรี อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยวันนั้นเป็นวันโกนศาสตร์ คือในช่วงเทศกาลทำบุญเดือนสิบ มียายแก่คนหนึ่ง ชื่อยายเผา อาศัยอยู่ที่บางสำโรงเขตสวี อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ได้พายเรือมาที่ตลาดปากบาง เพื่อที่จะมาซื้อของ เพื่อเตรียมทำขนมกระยาศาสตร์ ยายเผาได้เทียบเรือเข้าไปจอดริมตลิ่ง ที่มีต้นไม้ครึ้ม ทอดลงมาทางต้นหนึ่ง ซึ่งคุณยายเผาไม่ทราบเลยว่าต้นไม้ต้นนั้นเคยมีชายแก่ชาวจีนคนหนึ่งมาผูกคอตายไว้ พอคุณยายทอดเรือที่ต้นไม้นั้นก็เกิดเรื่องทันที มีอาการผิดปกติ ดิ้นทุรนทุราย ปากก็พร่ำออกมาเป็นภาษาจีน ทั้งที่เธอเป็นคนไทย ไม่เคยรู้ภาษาจีนเลยแม้แต่คำเดียว ชาวบ้านในตลาดพากันมามุงดู ก็ทราบว่าเยเผาถูกผีเข้า ก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไร จึงได้ให้คนไปนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญมาช่วย ซึ่งพอทราบเรื่องท่านก็รีบมา แต่ก็ไม่สามารถสื่อสารกันได้รู้ความ เพราะเยเผานั้นพูดภาษาจีนอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อจึงไปตามลุงเขยของท่านที่ชื่อเลี่ยงเกียกมาช่วยเจรจา เมื่อคุณลุงเลี่ยงเกียกมาช่วยเจรจาก็ทราบความว่าวิญญาณที่เข้าสิงยายเผาชื่อนายเล่งฮวยเคยอาศัยอยู่ณบริเวณแถวนี้โดยอยู่กับหลานสาวซึ่งมีอาชีพทำขนมขายโดยตัวแกนั้นมีนิสัยติดยาฝิ่นแบบงอมแงมต้องกินยาฝิ่นทุกวันโดยแลกกับการตักน้ำหาบน้ำมาให้หลานสาวทำขนมถ้าวันไหนไม่มีงานทำก็จะไม่มีเงินจากหลานสาวไปซื้อฝิ่นเสพทำให้อยากฝิ่นจนทรมานมาก ด้วยนิสัยเช่นนี้จึงไม่มีใครเห็นใจ และยังเป็นที่ตำหนิถูกต่อว่าเป็นขี้ยาติดยาเสพติดทำให้รู้สึกน้อยใจเป็นอย่างมากเมื่อความคิดเช่นนี้สะสมเข้าอยู่ในจิตใจทุกวันจึงตัดสินใจหนีความทุกข์โดยการไปผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นนั้นเองเพราะหวังว่าจะได้ไปสบายเสียที แต่ทว่าสิ่งที่ตนเองได้กระทำลงไป ถือเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงยิ่งนักเพราะแทนที่จะได้สบายกลับต้องทนทุกข์ทรมานกว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่หลายเท่าและวันที่ต้องมาเข้าร่างของยายเผาเดินจากหนีมาอยู่กับคนที่ชื่อห้วยเสียเท่าที่วัดพรหมบุรีซึ่งนายเล่งหวยหมายความถึงหลวงตามดซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางพรหมนครเหนือตลาดปากบางเมื่อหลวงพ่อจรัญลองสืบประวัติเรื่องหลวงตามดก็พบว่ามีอยู่จริงที่วัดกลางพรหมนครเคยเป็นเจ้าอาวาสขณะที่ยังมีชีวิตก็ต้องฆ่าตัวตายทั้งที่อยู่ในเพศสมณะเพราะเสียใจที่เงินสะสมเอาไว้สร้างถาวรวัตถุของวัดถูกมัคคนายกที่วัดขโมยไปเสียหมดจนขาดสติทำให้ผูกคอตายอย่างน่าอนาถ นายเล่งหวยและหลวงตามดที่ฆ่าตัวตายในสภาพวิญญาณต้องไปกินอาหารตามกองขยะที่เขาเอามาทิ้งเพราะไม่มีใครอุทิศให้ต้องกินของที่เขาทิ้งแล้วจึงจะได้กิน โดยนายเล่งหวยขอร้องให้หลวงพ่อไปบอกกับหลานสาวว่าตนเองไม่สามารถรับบุญจากการทำทานใดๆได้จะสามารถรับบุญได้จากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพียงอย่างเดียว หลวงพ่อจรัญยังเกิดความแคลงใจในตัวของสมภารมดหรือหลวงตามดที่เป็นพระภิกษุแต่กลับฆ่าตัวตายได้อย่างไรซึ่งก็ทราบความในภายหลังว่าหลวงตามดนั้นเมื่อบวชแล้วก็ไม่ค่อยได้เจริญกรรมฐานไม่ค่อยได้ปฏิบัติธรรมเลยจึงทำให้ขาดสติคิดสั้นไปตนเองและสมภารมดก็มีแต่ความเป็นอยู่ในสถานะวิญญาณเหมือนกันคือต้องทำงานขุดดินทั้งวันทั้งคืนเมื่อถึงวันโกนวันพระจึงจะได้หยุดวันนี้จึงได้หนีมาบอกความประสงค์ให้รับรู้ เมื่อหลวงพ่อจรัญทราบความประสงค์แล้ว วิญญาณของนายเล่งหวยก็ออกจากร่างยายเผาไป หลวงพ่อจรัญทำการทดสอบยายเผาว่าสามารถทราบภาษาจีนบ้างหรือไม่ โดยสอบถามเป็นภาษาจีนง่ายๆ ว่าเจี๊ยปึงห่อที่แปลว่ากินข้าวดีหรือยัง ซึ่งยายเผาก็ไม่เข้าใจแม้สักคำเดียว จึงเป็นอันแน่ใจว่าวิญญาณของนายเลี่ยงหวยมาเข้าสิงจริงๆ หลวงพ่อจรัญได้ยอมไปพบกับหลานสาวของนายเล่งหวย เพื่อบอกกล่าวความเป็นอยู่ของญาติตนเองให้ทราบ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่นางเจียผู้เป็นหลานสาวกลับไม่เชื่อ หาว่าเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกไป ไม่คิดจะเจริญกรรมฐานใดๆให้ถึงสิ้น ซึ่งท่านก็ต้องปล่อยวางเรื่องนี้ไป ตามยถากรรมของสัตว์ นรกของคนที่ฆ่าตัวตาย ในพระไตรปิฎกนั้นระบุกรรมของผู้ที่ฆ่าตัวตาย ถือเป็นกรรมที่หนักอย่างยิ่ง ต้องลงไปสู่นรกที่เรียกว่าโลกันตะนรก ซึ่งมีลักษณะของนรกที่เลวร้ายมากดังนี้ โลกันตะนรกเป็นนรกขุมพิเศษที่อยู่นอกจักรวาล อยู่ระหว่างโลกจักรวาลสามโลก คือสวรรค์ นรก และโลกมนุษย์ เปรียบเหมือนมีดอกบัวสามดอกมาเรียงชิดติดกัน จะเกิดช่องว่างในตรงกลาง โดยบริเวณช่องว่างในตรงกลางนั้น เรียกว่าโลกันตะนรก สัตว์ที่มาเกิดในโลกันตะนรกนี้ มีร่างกายใหญ่โต มีเล็บมือเล็บเท้ายาว ต้องใช้เล็บมือเล็บเท้า เกาะอยู่ตามเชิงจักรวาล ห้อยโหนโยนตัว อยู่จนชั่วนิรันดร เหมือนค้างคาวห้อยหัว อยู่บนกิ่งไม้ และจะรำพึงในใจว่า ทำไมตัวเราจึงมาอยู่ที่นี่ สงสัยจะมีเพียงเราผู้เดียวกระมัง เหตุที่รำพึงเช่นนี้ เพราะว่าโลกันตะนรกนั้นมืดมิด ไม่มีแสงสว่างแม้เพียงนิดเดียว ต่างก็ห้อยโหนโยนตัว เปะปะด้วยความหิวโหย พอตะครุบได้ถูกตัวสัตว์นรกซึ่งกันและกัน จึงคิดว่าเป็นอาหาร ต่างก็ปล้ำฟัดกันอยู่อย่างนั้น ไม่ช้าต่างก็พลัดตกลงไปในทะเลน้ำกรดอันเยือกเย็น เนื้อตัวร่างกายก็เปื่อยแหลกเหลว ตายไปในทันที แล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาอีก ต้องได้รับความทุกข์ทรมานเช่นนี้ ไม่มีวันสิ้นสุด ชั่วพุทธทันดร กับหนึ่งจึงจะพ้นโทษจากโลกันตะนรก กรรมที่เกิดจากการฆ่าตัวตายนั้นย่อมน้อมนำไปสู่นรกขุมนี้ นอกจากนั้นยังเคยทำร้ายทรมานบิดามารดา ไม่เชื่อนรกไม่เชื่อสวรรค์ ทำบาปกรรมชั่วช้าเป็นประจำ ก็จะน้อมนำให้มาบังเกิดในนรกขุมนี้ได้ การฆ่าตัวตายนั้นไม่ใช่การทำให้ตนเองพ้นทุกข์ แต่จะกลับเป็นการเริ่มต้นวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณใหม่ ให้ทุกข์หนักกว่าเดิม พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเปรยว่า การที่เราจะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากแสนยาก เหมือนกับมหาสมุทรที่แสนกว้างใหญ่ โดยเหนือผิวน้ำจะมีห่วงเล็กๆลอยฟ่องอยู่ โดยในแต่ละวินาทีมีห่วงนี้ถูกคลื่นลมตีให้ลอยไปมาไม่มีโอกาสอยู่นิ่ง ภายใต้ท้องมหาสมุทรจะมีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง โดยเต่าตัวนี้ทุกร้อยปีจะโผล่ศีรษะมาเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบไว้ว่า โอกาสที่เต่าตาบอดจะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำและเอาหัวมาสวมเข้ากับห่วงที่ว่านั้นอย่างพอเหมาะพอดีเป็นไปได้ยากแสนยาก แต่การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากกว่านั้นนับล้านเท่า เมื่อใดที่ฆ่าตัวตายก็คือการปฏิเสธความเป็นมนุษย์ จิตจะต้องตกต่ำ ดำมืด และกลับไปเริ่มต้นวิวัฒนาการกรรมใหม่ กว่าจะพัฒนาจนเกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนับภพชาติไม่ถ้วน การฆ่าตัวตายจึงไม่ใช่หนทางที่พ้นทุกข์เลย แต่เป็นการสร้างความทุกข์อันยาวนานขึ้นมาใหม่ พระพุทธเจ้าจึงทรงตำหนิผู้ที่ฆ่าตัวตายเอาไว้มาก ทำอย่างไรจะหนีนรกจากการฆ่าตัวตายได้พ้น นรกของคนที่จะฆ่าตัวตายนั้นเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ในจิตใจ คือความน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ได้ดั่งใจ ความพลัดพรากจากของที่รัก ดังนั้นกรณีของนายเล่งฮวยที่ต้องฆ่าตัวตาย เพราะทนซึ่งคำดูถูกเหยียดหยามจากคนอื่นไม่ได้ จึงตัดสินใจคิดสั้น การจะหนีกรรมหนีนรกฆ่าตัวตายได้พ้น ในทางพระพุทธศาสนาก็มีหลักธรรมสอนเอาไว้ที่ชื่อไตรลักษณ์ อันหมายถึงความเป็นสามัญในทุกสรรพสิ่งที่ว่า ไม่แน่ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีอะไรสมบูรณ์ คำว่าไม่แน่ ก็คือความเปลี่ยนแปลงทั้งหลาย อนิจจัง ทุกๆชีวิตต้องพบพานกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบตัวอยู่เสมอ ประการต่อมาก็คือจะต้องเจอความทุกข์ ทุกขัง ไม่ว่าใครในโลกนี้ก็ต้องเจอทุกข์เหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น และสุดท้ายก็ต้องพบกับความไม่สมบูรณ์ อนัตตา เกิดขึ้นแล้วก็ย่อมเสื่อมสลายไป ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่น้อย ภาวะที่เป็นไตรลักษณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งแต่เกิดกับทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นการจะหนีนรกให้พ้นจากการฆ่าตัวตายได้ก็ต้องหัดทำใจให้มองเห็นเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นเรื่องธรรมดาคนที่เข้าใจความเป็นธรรมดาของโลกว่าทุกข์ทั้งหลายการติฉินนินทาการเสื่อมลาภเสื่อมยศเป็นเรื่องปกติก็จะเข้าใจโลกได้มากขึ้นและมีความเห็นที่ตรง บุคคลใดก็ตามที่มีความเห็นที่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริงแล้วเขาผู้นั้นก็จะไม่กระทำกรรมหนักที่เป็นบาปเช่นนี้โดยเด็ดขาดหากจะมีก็มีแต่ในผู้บรรลุธรรมแล้วเท่านั้น การฆ่าตัวตายที่ไม่ตกนรกมีอยู่หรือไม่ ในพระพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้ากล่าวถึงการฆ่าตัวตายชนิดหนึ่งที่ไม่ถือเป็นบาปกรณีพระชันนะซึ่งเป็นคนละรูปกับพระชันนะอดีตคนสนิทของพระพุทธองค์ว่า พระชันนะนั้นก่อนที่ท่านจะฆ่าตัวตายท่านมีอาการอาพาธหนักจึงได้ปลงสังขารและคิดจะฆ่าตัวตายด้วยศาสตราวุธเพื่อให้พ้นทุกข์พระสารีบุตรได้เทศสั่งสอนและห้ามปรามไว้แต่ในที่สุดพระชันนะก็ฆ่าตัวตายจนได้ทำให้ได้รับคำตำหนิติเตียนจากญาติมิตรและผู้คนเป็นอันมาก พระสารีบุตรจึงทูลถามพระพุทธเจ้าถึงเรื่องนี้ว่า พระพุทธองค์ทรงมีทัศนะเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายของเหล่าภิกษุนี้ว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ดูกรสารีบุตร พระชันนะยังมีสกุลมิตรสกุลสหายและสกุลที่คอยตำหนิอยู่ก็จริงแต่เราหาเรียกบุคคลว่าควรถูกตำหนิด้วยเหตุเพียงเท่านี้ไม่บุคคลใดแลทิ้งกายนี้และยึดมั่นกายอื่นบุคคลนั้นเราเรียกว่าควรถูกตำหนิ ฉันนะภิกษุหามีลักษณะนี้ไม่ ฉันนะภิกษุหาศาสตรามาฆ่าตัวอย่างไม่ควรถูกตำหนิ พระพุทธองค์หมายความว่าพระชนะนั้นขณะที่จิตสุดท้ายก่อนจะฆ่าตัวตายจิตของเธอได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ถือยึดเอาร่างใดเพื่อการเกิดใหม่อีกเมื่อตายแล้วจึงเข้าสู่นิพพานเลยเมื่อจิตสุดท้ายบริสุทธิ์ก็กลายเป็นผู้หมดบุญหมดบาปแล้วท่านจึงไม่ต้องเกิดอีกต่อไป จึงเป็นการฆ่าตัวตายที่พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตำหนิ การฆ่าตัวตายของพระอรหันต์นั้นเรียกอีกประการหนึ่งว่าเป็นการปลดเปลื้องขันธ์หมายความว่าต้องอยู่ในความเหมาะสมกับกาลเวลาที่จะสละขันธ์ของร่างกายความเหมาะสมนี้ไม่สามารถจะบอกกล่าวได้ว่าจะต้องสละขันธ์เมื่อใดและก็จะสละขันธ์กันอย่างไร ในกรณีการใช้อาวุธฆ่าตัวตายของพระชนะเป็นวิธีหนึ่งที่ปรากฏใช้ในพุทธกาลหากมองว่าเป็นการทำร้ายร่างกายตนเองเพื่อฆ่าตัวตายได้ถ้ามองในมุมของปุถุชนแต่การสละขันธ์ด้วยวิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้ท่านถึงนิพพานเป็นเพียงกระบวนการทำให้สิ้นไปซึ่งขันธ์ห้า การปลดเปลื้องขันธ์เพื่อเข้าถึงนิพพานนี้ก็ยังใช้วิธีอื่นด้วยเช่นกรณีของพระอานนท์ก่อนที่ท่านจะเข้าถึงนิพพานก็มีข้อถกเถียงกันในเรื่องของอัฐิธาตุของท่านนั่นเองว่าจะถูกแบ่งไปให้พระญาติทั้งสองฝั่งแม่น้ำโหริณีอย่างไรดีเพราะพระญาติทั้งสองฝั่งต่างก็ไม่ยอมให้กัน พระอานนท์เห็นว่าหากปล่อยไปเช่นนี้จะเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นจึงได้ตัดสินใจเข้าเตโชธาตุไฟ ท่านจัดการแยกร่างกลางอากาศแล้วเผาร่างกายแตกออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งให้ตกอยู่ฝั่งกบิลพัสอีกฝั่งหนึ่งให้ตกที่เทวทหะเพื่อให้พระญาติทั้งสองฝั่งแบ่งอัฐิธาตุนำไปสักการะบูชา ดังนั้นการปลดเปลื้องขันธ์แบบพระอรหันต์ไม่ได้หมายความว่าเป็นการกระทำที่เป็นการฆ่าตัวตายโดยมีพื้นฐานของวิภวตัณหาคือความไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่หรือแม้แต่ไม่อยากที่จะได้รับการเป็นอยู่ในสภาพนั้นๆเหล่าปุถุชนไม่อาจหยั่งทราบภาวะของพระอรหันต์ได้ว่าเหตุใดท่านจึงทำเช่นนั้นและไม่ทำเช่นนั้นเพราะบางครั้งทำในเรื่องเดียวกันลักษณะเดียวกันแต่การทำของปุถุชนนำไปสู่ทุคติแต่การทำของพระอรหันต์นั้นจะไม่มีผลใดให้เกิดผลต่ออีกเพราะการกระทำของพระอรหันต์เป็นเพียงกิริยาอาการเท่านั้น ส่วนการฆ่าตัวตายโดยทั่วไปของสัตว์โลกและเป็นการฆ่าตัวตายที่พระพุทธองค์ทรงตำหนิมากก็เพราะจิตของเขาต้องอยู่ในสภาพที่เศร้าหมองอย่างยิ่งและเต็มไปด้วยวิภวตัณหาคือไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเพราะไม่สามารถรับมือกับความทุกข์ได้ เขาจึงจะฆ่าตัวตายดังนั้นทันทีที่เขาตายจิตเศร้าหมองทุกขติจะนำไปเกิดในที่อื่นไม่ได้เลยนอกจากนรกหรืออบายภูมิเพียงอย่างเดียว การฆ่าตัวตายที่พระพุทธองค์ตำหนิตามประวัติสมัยพุทธกาล โดยสมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงวิธีการเจริญกรรมฐานแก่เหล่าภิกษุทั้งหลาย โดยแสดงการเจริญอสุภกรรมฐาน คือให้พิจารณาร่างกายเป็นของไม่สวยไม่งามเสีย เพื่อที่จะได้ปลงสังเวชแก่ร่างกาย ไม่ยึดติดเอาความสวยงาม น่าหลงไหลต่างๆ มาเป็นอารมณ์ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงหลีกเร้นไปอยู่ในป่ามหาวันเพียงรูปเดียวตลอดครึ่งเดือนเพื่อทำการพักผ่อนจิต โดยใช้หลักอานาปานสติ โดยทรงอนุญาตให้ภิกษุเฉพาะรูปที่ส่งอาหารบิณฑบาตเท่านั้นเข้าเฝ้าได้ รูปอื่นห้ามเข้าเฝ้า ส่วนบรรดาภิกษุทั้งหลายได้พากันเจริญอสุภกรรมฐาน จนบางรูปเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิต เพราะเห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยมูลคูถต่างๆ จึงได้ฆ่าตัวเองตายไปบ้าง บางรูปก็วานให้ภิกษุอื่นช่วยฆ่าตนเองบ้าง ส่วนภิกษุอีกเหล่าหนึ่งได้จ้างวานให้คฤหัสถ์ให้ช่วยฆ่าตัวเองให้ตาย โดยให้บาตรและจีวรเป็นรางวัล ซึ่งก็ได้มีการฆ่าพระตายไปเป็นจำนวนมาก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงออกจากกรรมฐาน พบเห็นว่ามีภิกษุเหลือน้อยลงไปเป็นอันมาก จึงสอบถามก็ทราบความว่าภิกษุที่ตายไป เพราะเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายตนเอง จึงได้พากันฆ่าตัวตายบ้าง หรือให้ผู้อื่นฆ่าตนเองบ้าง พระพุทธเจ้าทรงตำหนิการกระทำเช่นนี้เป็นอย่างยิ่ง จึงบัญญัติวินัยการฆ่าผู้อื่นเป็นอาบัติปราชิก ส่วนการฆ่าตัวเองตายเป็นอาบัติทุกกฎ กรรมที่ฆ่าตัวตายด้วยจิตที่ยังเจือด้วยกิเลส ถือเป็นกรรมหนักมาก และต้องมีนรก มีอบายภูมิ เป็นที่ไปแน่นอน ขอขอบพระคุณที่มาและขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน ขอขอบพระคุณค่ะ